ไม่ค่อยอรรถรสเท่าไหร่ค่ะ
Roblox มีแล้วครับ
ใช่
รู้ไหมว่า Roblox ยังไงเคยเล่นไหม
ชิฟฟ่อนของนั่นอร่อยกว่า
เคยเล่นไหม Roblox อ่ะ
ของ นครสวรรค์อ่ะ
อยู่นี่
เราจะเลือกด่านอะไรดีนะ
เจ้าปึงเขาขาย ที่มันเป็นวงกลมที่เป็นแผ่นอย่างเงี้ย
อืม
ต้องหากันมีหลายอย่าง
ต่อจากวันนู้นนะครับ
เยอะเยอะ
มีแต่ปึงมีแต่เยอะแยะไป
ซึ่ง
ใช่
อันนั้นผมต้องนอนก่อน
ไม่ต้องไปหา ตามจังหวัดหรอก
ผมต้องนอนผมอัดคลิปได้นิดเดียวเองผมก็ต้องนอนแล้วอ่ะ
มันมารวมกันอยู่นี่หมดแล้ววะนะ มารวมกันอยู่หมด
ไหนขายดีเขาก็มาขายหมดอ่ะเนาะ
ตอนนี้ผมก็ต้องเปิดมา
ใช่ใช่
ช่อง2 เลยอ่ะ
จากเชียงเชียงใหม่มีหมดทุกอย่าง
โอ้ my god
ใส่องใส่หัวอะไรมาหมด
ใส่องค์ใส่อัว
ใส่อัว
นี่คือตัวอะไร
เนาะ
แช่เย็นไว้เลย
เลือดอะไร
แช่ฟิตไป
ซึ่งวันนี้เราก็จะ
มีทุกอย่าง สากกระเบือยันเรือรบ
เล่นอะไรดี
ของจังหวัดไหนมีมาหมด
เล่นหนอนหน่อยดีมิสเตอร์บีท ดูดิ
มิสเตอร์บีท
หน้ามันเป็นอย่างเนี้ย ทีนี้หาอะไรอ่ะมิสเตอร์บีทอ่ะ เราจะเล่นอะไรดี เล่นไหนดี นี่ตัวอะไรดีอ่ะ
ไปกลับและมาหอมแก้มก่อนเร็ว
ไม่แม่อยู่กับฮาวินก่อน
เฮ้ย
รบกวน
แค่วินก็ไม่คุยกับ
แม่ก็ด่วนไปพักผ่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อขายของ แม่ก็ทำงาน
ก่อนครับ ซึ่งรบกวนเฉยๆนี่ผมก็
ถามแต่คนอื่นว่ารักชีวินไหมชีวินรักคนอื่นบ้างไหม
ซึ่งผมก็จะ
ใช่ไหม
ปักจุ๊บปักจุ๊บ
นี้ ผมก็จะเล่น ผมจะเล่นรถคันนี้ ทำไมผมวิ่งเร็วจัง บึ้นบึ้น ทับล้อติด วัด
อร่อยมากๆเลยบอกอร่อย
รถเป็นอะไรเนี่ย
ใช่มันไม่แผ่นอะไรใช่ไหม
ซึ่ง ผมก็กำลัง
อร่อยมาก
ขับ อยู่นะครับโอ้ my god ไม่เลยคืน อ๋อ ผมว่าผมน่าจะเล่นอย่างนั้นดีนะ น่าจะดี น่าจะดีนะครับ ซึ่งผมก็จะซิ่งไป ซิ่งไป ผมเป็นเด็กแว้น โอ้รถลอยโคตรสูงเลยก็มา โคตรเทพ
ไอหอมแล้วก็แม่จะกลับบ้านแล้ว
ไม่หนูจะไม่ให้
พรุ่งนี้ชวินเนี่ยมีเวลาเล่นอีกแค่นั้นแหละชั่วโมง 2 ทุ่มครึ่งเรียนเลยนะ
ย่าบอกงอก็งอเลยนะอย่างงองูนะ
ครับ
2 ทุ่มครึ่งเนี่ยพอแล้วนะ
โอเคอ้อเราขึ้นบันไดอ้อเย่
เขาถือว่าตามกฎ
มาเตะ
กติกาไม่ต้องต่อรอง
เพราะว่าชวินพรุ่งนี้ จะไปโรงเรียน
ไปแล้วไปแล้วผมเป็นเด็กแว้นรู้จักเด็กแว้นไหม
อันไหนพอก็ต้องพอ
เด็กแว้นก็คือเป็นคนซิ่งอ่ะ
เล็บยาวไหมเนี่ยชวินอะ
ซิ่งอ่ะเด็กแว้นใหม่จุ๊บอ้อโอ้
ชวินครับเล็บยาวไหม
สวัสดีป่ะ ผมก็จะขับไปเรื่อยเรื่อย ผมก็จะขับไปแล้ว
ชวินชวินครับชวิน กินนมตอนนี้ชวิน ยังเลยชวินครับ
ซิ่งไป
รับเลย
ซิ่งไป
แค่สี
โอ้
วางไว้นี่แหละลงวางไว้นี่วางลงนี่ไม่ต้องออกไปข้างนอก
ตุ้ม เป็นไงล่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวแม่เอาถ้วยชามเก็บ
ซึ่งผมก็กำลังจะหารถคันเท่รู้จักรถมาแต่งไหม
เดี๋ยวนมหอมเพลีย
นี่แหละรถมาแต่ง ซึ่งผมจะเอาไหนดี รถสูงหรือเปล่า คือรถเทพมาก
โอ้ ย
พ่อชอบ ไปแล้วอ้าวสฟอ
ไม่เตือนนี่เอาแต่ของไป
ฟอร์
แต่
ฟอร์เว
เรา
ไอโอ้ยเย่
ไปทำไปทำโน่นเนาะก่อนเนาะ ตอนนี้ตู้เย็นไม่มีจะกินจับกระติกน้ำได้
ฟอสฟอ ฟอฟอ
แต่วัดดวง
ฟอ
เขาต่อย พ่อป้า
ฟอ
บอกไอ้นี่
ฟอฟอ
แกได้ตู้เย็น
ฟอมีฟอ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 
แกได้ตู้เย็นน้อย ไม่ไหวตู้เย็นน้อย
ฟอฟอ
เตือนก็เลยขอ
ฟอ
ไปไหว้ก็ลงพัก
รถเพกแล้วอ๊บโอเค
ไปพักก็ หาของไป โต๊ะ
กลับ มาแล้วตึ๊ด ปะ
เนี่ยเห็นเขาว่าวันนั้นไปดูลิเกไอ้คณะเนี่ย
โอเตะ โอ
คณะไอ้
้สิ่งไปเลยใครขยับเป็นเด็กเว้นแล้วขยับรถโอ้
สอน สอน สอนรักเพชรวิเชียรอะไรเนี่ยแหละ คนรู้จักวัดดวงอ่ะ
โห
ไปจับตลาด
ร้อนเนาะ
ได้ตู้เย็น
ฟาดยกล้อเลย
จะไปสอย นั่น จะได้ตู้เย็นมาเตือนเลยขอตู้เย็นไปไหว้ก็ลงพักไอ้จ้ากองกลางกองยาไม่มีตู้เย็น
อะไรวะ
มันก็สรรหาของไปนะคนอื่นเขาไม่ค่อยสรรหาไปหรอก
เมื่อกี้คนบอกว่า อะไรเนี่ย
วันนี้สรรหา
มีอะไรตั้งแต่ตรงนู้นผมขอโทษนะครับที่ผมพูดไม่เพราะ
กงกาแฟเข่า ส้มตรงส้มตำไปตำกิน
ตอนวันที่1นะครับ จำได้ไหม ถ้าเกิดจำไม่ได้ก็ไปดูย้อนดูได้ ตอนปีที่1เลย โอเคไหม จำได้ไหมทุกคนที่ผมกำลังนอน ผมอัดคลิปได้นิดเดียวรถ
คุณวินครับ คุณวิน
แม่กลับก่อนนะคะ
ครับโอ้เว้ยโอ้
เลิกเล่นอย่างงอแงนะเข้าใจไหมให้เข้าใจหน้าที่ตัวเอง
ครับ ครับ
เป็นเด็กดีนะลูก
เมื่อกี้ผมขับรถได้ไงวะน่ะ
โอ้ยมีแรงใช่ไหม
ผมขับรถได้ไงวะน่ะผมขับปีนได้ขึ้นเลย
ทีนี้มาเตรียมอ่านหนังสือวันนี้เล่นไป วันนี้หน้าที่เตรียม
วิเวกอิสระ 1 วัน
ผมก็จะไปแล้
2 วันนู่น
ว ปุ้ม
วันนี้
ตกปุ้ม
วันเดียว กี่วันยากวันหยุด
สิบไป
วัน
ปุ้มปุ้ม
วันจันทร์ไม่ต้อง
ถามหาได้วันหยุด
หาวันหยุดเลย วันนั้นคุยกับครูเมย์
ไม่ว่า
สวัสดีครับ
วันนั้นคุยกับครูเมย์
อุ้ยอุ้ย
ถามหาวันหยุด
พ่อหอมบ้างพ่อให้หอมบ้าง
เด็กดีอ่ะพ่อหอมลูกบ้าง ว่าลูกพ่อสอนน่ะ
อื้อหือหัวร้อนมากเลย
ตูมสิ่งในตา ตูม เอปิลี่บาเชไฟ
เอาดูมวยปั้มกัน
อ้อมาแล้ว ซิกตูมตูมไปแล้วอ้า
แต่ไม่ต้องเอาซิกอันใหญ่มันขี่แรง ว่าไหม อุ้ยขี่แรงมันไม่ไหว
โอ้ยผมเป็นเด็กแว้นใหม่ครับอ้อเข้ามาทุกๆอ้ออ้อเอ๊ะ ไอ้นั่นคืออะไรครับ ซึ่งผมก็ จะขับคลีนว้าวแอะโอแอะ เออไปแล้วไปแล้วจ้า ไปแล้วตูม โอ้หมุนติ้ว ทุ่มทุ่ม เฮ้ยเฮ้ยเรามาถึงป่าอะไรเนี่ย ป่าแห่งลึกลับเหรอ เคยจะตกไปขึ้นไป พุ่มพุ่ม พุ่มพุ่มหมุนติ้วเลย ซึ่งอย่าไปดูไอ้ข่อยมากนะครับ ผมเนี่ยผมดูไอ้ข่อยมากเกินไป ซึ่งมันไอ้ข่อย มันไอ้เนี่ยมันสนุกนะครับ ซึ่งผมอย่าเด็กๆห้ามไปดูไอ้ข่อยนะครับแต่ผมเนี่ยผมดูไอ้ข่อยอะ ดูอย่าง ตอนอ้อไอ้ข่อยจะทำอะไรผิดรู้ไหมครับ ซึ่งไอ้ข่อยก็จะพูดไม่เพราะรู้ยังครับ โอเค
เสียกัน เก็บไฟไม่อยู่แล้ว
ไอ้ข่อยน่าจะพูดไม่เพราะมากเกินไป แต่ว่าน่า
สว่าง
ขอโทษอ่ะ
ทิศที่แรกมันสว่างอยู่
ขอโทษใช่ไหม แล้วก็จะพูดดีตลอด
พัก 2-3 นาทีแล้วก็แบตมันก็
ใช่ไหม ใช่ไหม น่าใช่แหละ ซึ่งผมก็กำลังจะขับ
เสียแล้ว เก็บไฟไม่อยู่แล้ว
ซึ่งเฮ้ย GTR อยากได้อ่ะ โอ้ซื้อ ขอเอาหน่อยฮะ ไม่เอา ซึ่งผมจะเอารถอะไรไปดี ผมว่าผมน่าจะเอารถคันนี้ไปคันไหนรู้ไหม คันกระจอกไง ไม่คันกระจอกคันนี้ไงของแท้โอ้ย
น้ำสว่างน้ำสว่างนะไหน 80 บาท
แพง
เดี๋ยว
โอ้สิไปแล้ว อู้มา ซึ่งผมเปลี่ยนด่าน ดีไหมครับ
เสีย
ซึ่งผม ก็จะเปลี่ยนด่าน อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
มันก็ยังใช้ได้อยู่
แม่ไปคดไอ้นั่นแผ่นลง
ซึ่งผมก็ขอลาก่อนครับผมขอเลิกก่อนนะครับ
ตอนนี้เมื่อกี้
ผมจะกดออกแล้วครับบ๊ายบาย